ยิ่งผ่านเวลาไปนานเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เหมือนรู้จักกับคนคนหนึ่งมากขึ้นค่ะ ผ่านทั้งเรื่องทั้งดี เรื่องไม่ดี เรื่องเศร้า เรื่องที่แบบดีใจสุดขีด หรือว่าครั้งแรกของเขาเรียกว่าประสบการณ์ของกันและกันในการเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผ่านมาหมดแล้ว แล้วก็จะบอกว่าผ่านทั้งระยะรักก็แล้ว ระยะทำใจก็แล้ว <laughs> ระยะปลงก็แล้วอะไรเงี้ย คือมันก็เหมือนที่บอกว่ามันคือมนุษย์อะค่ะที่อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันก็จะมีทั้งเอ่อเรื่องกระทบกันบ้าง หรือว่าเรื่องที่เขาเรียกว่าดีๆ มากๆด้วยกันบ้าง มันก็คือสิ่งที่ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เพราะว่าหนูเชื่อว่ายังไงยังมีอีกหลายอย่างที่เราสองคนต้องเรียนรู้กันและกันแน่นอน เพราะว่าอายุเพิ่งจะ ยี่สิบหก สามสิบ กันเองอะไรเงี้ยค่ะ ยังอยู่ไปอีกนานค่ะ เดี๋ยวตามไปสี่ปี <laughs> ยังเลขสามเหมือนกัน
รู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วมากๆค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็น่าจะทำให้เราเรียนรู้การ เอ่อทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตด้วยกันมากขึ้น แล้วก็รู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่มันยังเหมือนเดิมก็คงเป็นเรื่องของ การที่เราสามารถมีเซนส์อะไรบางอย่างที่เราสามารถสื่อกันทางแบบแค่การมองได้โดยที่โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเงี้ยก็ยังคงเป็นตั้งแต่วันแรกจนถึงจนถึงวันนี้ค่ะ